อ่าเดี๋ยวเรียนเชิญด้านนี้ก่อนนะครับมาฟังโปรแกรมก่อนนะครับ
ฮะ อะไรนะ
อะไรเหรอ
จ๋าหูก็ฟังไปมือแล้วก็
ค่ะจะได้ฟังพร้อมเพรียงกัน
ฟังก่อนฟังก่อน
ถ่ายรูปก่อนก็ได้ค่ะ เพราะบางส่วนก็เข้าห้องน้ำอยู่
อ๋อ
อธิบายทีเดียวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ชื่ออะไรคะ ชื่อพรค่ะ
พรจ้าพร
พอยูวีไว้
ได้ค่ะ โอ้ย เล่นได้ค่ะ
จ้าใช้หูฟังไง
ค่ะ ไม่ค่ะ อันนี้เป็น ใบของเกาะสิมิลัน วันนี้เราจะไปเกาะตาชัยกันค่ะ เดี๋ยวหนูบอกค่ะว่าอยู่ตรงไหน ให้พี่หากันก่อน ให้พี่หา ให้พี่หากันก่อนว่าอยู่ตรงไหน แล้วเดี๋ยวพรจะบอกว่าอยู่ตรงไหนอีกทีหนึ่ง
ไปอยู่
ผิดกันหมดทุกคนเลย
ว่าเราจะไปเที่ยว
ผิดค่ะ เดี๋ยวคนก็เฉลยว่าอยู่
เอ๊ะ
ตรงไหน
เดี๋ยวไปเกาะตาชัยแล้วนะ รอติดตามนะจ๊ะ ว่าจะสวยขนาดไหนจ้ะ ไปแล้วนะจ๊ะ
เดี๋ยวถ้าเกิดจะอัพอะไรนะคะขอให้อัพกันให้เสร็จจากที่ตรงนี้
พี่บอกว่าไบร์ทจะเปียกขนาดไหนเหรอ
เพราะว่าบนเกาะตาชัยไม่มีสัญญาณโทรศัพท์นะจ๊ะ
อ้าว
อ้าว
จบข่าวเลย
โอ้
ใช่ใช่เคยได้ยิน
เอ้ยอย่าดูถูกทูมูฟเอช
เย
เออย่า
้
อยากจะคุยกับแฟนกับเฟิร์นอะคุยเสียบอกว่าเดี๋ยวติดต่อไม่ได้
แต่มันจะมีสัญญาณอินเทอร์เน็ตนิดหน่อย
ทั้งวันนะจ๊ะ
แล้วถ้าเกิดใคร ต้องการที่จะอัพโหลดอะไรจริงๆ เดี๋ยวปอนจะพาไป ขโมย Wi-Fi อุทยานฟรีค่ะ
โอเค
โอเค
ไม่ต้องขโมยได้ไหมคะเอาเฉย
ต้องไปขโมยค่ะ เพราะว่าปกติแล้วเขาเอาไว้ให้แต่พวกเขาเล่นค่ะ
อ๋ออ๋อ
เพราะ ค่ะเพราะพรก็ไม่เคยได้เล่นของเขาเหมือนกัน มาหรือยัง
ใช่เคยได้ยินเหมือนกันว่าไม่มีไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ที่นั่นอ่ะอืม
โอเคนะคะ